โหล test สวัสดีครับทดสอบ 1 2 3 4 5โหล test สวัสดีครับไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะภาพเสียงน่าจะได้อยู่เนาะ สวัสดีครับผมเปาจาก channel มันแฮง channel ครับ <laughs> เกือบลืมชื่อช่องตัวเอง ไม่ <laughs> ไลฟ์นาน สวัสดีครับผมเปาจากมันแฮง channel ครับเดี๋ยวนี้ผมฝากของหน่อยนะครับมีลำโพงนะครับ ไม่ได้ใช้ นะครับ ตอนนี้เป็นดอกลำโพง8นิ้วนะครับขนาด8นิ้วเลยนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นหน้า คาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนนะครับน้อง สวยๆนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนนะ แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กหนานะครับนี่แหวนหนาด้วยแม่เหล็ก20มิลนะครับ แม่เหล็ก120นะครับ โค้งแบบนี้อย่างที่เห็นตามภาพ นะครับ โค้งปั๊ม ตัวนี้เป็นเสียงกลางนะครับ8นิ้วนะฮะเป็นเสียงกลาง8นิ้วนะครับ ตัวนี้ให้เสียงรายละเอียดโอเคเลยเสียงดีเลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับของเหลือใช้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าผมไปเล่น12นิ้วแล้วตอนนี้8นิ้วไม่ได้ใช้นะครับ เก็บไว้ก็ฝุ่นจับครับรกบ้าน สวยๆเลยนะครับน้ำหนักดีด้วยหนักอยู่ด้วยเนี่ยเก่งนิ้วอยู่ หนักอยู่นะครับ คือแม่เหล็กเต็มเลยนะตัวนี้แม่เหล็กไม่ได้กวงนะครับแม่เหล็กเต็มแม่เหล็กใหญ่เลยนะครับเป็นแม่เหล็ก Y35 นะครับแรงดึงดูดสูงแรงดึงดูดดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่างเปานะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับขอบคุณ FC ใหม่ที่เข้ามากดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ด้วยนะครับผมช่างเปานะนานๆได้ออกมา ช่วงนี้งานเยอะงานเยอะจัด ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์เลยนานๆเจอกันทีนะฮะคิดถึง FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้ผมขอฝากของหน่อย นะครับลำโพงหน้าคาร์บอนนะครับ8นิ้วตัวนี้เป็นสินค้ามือ2นะครับใช้งานน้อยมากนะครับส่วนมากก็ ไม่ได้ค่อยได้ใช้ครับมีทิ้งไว้เฉยๆนะครับตัวนี้ผมเปิดให้เอาวันนี้เลยนะเผื่อใครสนใจนะ เผื่อใครสนใจนะปกติคู่ 2,500 เลยนะเนี่ยผมได้มาเนี่ย อันนี้เป็นงานประกอบของช่างโดยคนไทยนะครับเป็นของช่างแซมนะของเมกะทอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดราคาให้ถ้าเกิดว่าใครจะเอานะผมวันนี้เลยเอา800ไป คู่หนึ่งเนี่ย800 บาทนะครับ เพราะว่าผมไปเล่น12นิ้วแล้วตู้ที่ผม test class D แปลงขับกลางอ่ะผมเล่น12ตัวนั้นแล้วตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ จริงๆมันก็เสียงดีนะแต่ว่าผมใช้12ไง8ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เอาทิ้งไว้มันก็ รกบ้านเนาะฝุ่นจับ อันนี้เอามาปล่อยนะครับ800เผื่อใครสนใจนะ คลิป test เสียงไม่มีนะ ใครอยากได้คลิป test เสียงไปเลื่อนดูในช่องนะครับเลื่อนดูเอาหาเอาแต่เห็นหน้าลำโพงขาวๆเนี่ยก็หยุดฟังดูเลยนะครับเสียงดีมากเสียงใสเลยนะครับ เป็นงานประกอบของช่างแซมนะครับงานประกอบช่างแซมอยุธยานะครับ งานของคนไทยทำเองนะครับโอ้ผมขอวางก่อนหนัก เมื่อยมือ <laughs> สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อรับชมอยู่ที่ไหนเอ่ยรับชมอยู่จังหวัดไหนนะครับ ผมช่างเปานะ เผื่อคนไม่รู้เลยช่างเปาครับช่างเปา800เท่านั้น เผื่อใครสนใจนะครับ800นะครับเสียงดี ใครเอาเดี๋ยวผมแพ็คส่งให้อย่างดีเลยนะครับมันจะมีค่าส่งอีกนะ เพราะว่ามันเป็นลำโพงเนี่ยมันเป็นอะไรที่บอบบางนะครับละเอียดอ่อนผมจะต้องแพ็คอย่างดีเลยนะครับ800นี่ยังไม่รวมส่งนะ ผมขอค่าส่งเอาค่าส่งคนละครึ่งแล้วกันจริงๆมันต้องค่าส่ง100เพราะว่ามันต้องห่ออย่างเดียวผมเอาค่าส่ง50 บาท ค่าส่ง50 บาทพอ ช่วยกันเนาะเผื่อใครสนใจนะครับ850รวมส่งนะครับ มือหนึ่งอยู่ 2,500 นะคู่นี้ เสียงดีเหมือนกันตัวนี้เป็น voice coil 35 มิลนะครับ 35.5 มิลนะถ้าจำไม่ผิดนะ แม่เหล็ก120นะครับเป็นแม่เหล็กเต็มด้วยนะครับแม่เหล็ก Y35 นะครับตูดเงาๆสวยๆเลยนะครับโค้งขาว หน้าคาร์บอน นะครับงานดี งานดีงานดี พี่ๆลองหน้ากระดาษมาเยอะแล้วไม่อยากลองหน้าคาร์บอนบ้างเหรอ มันคือคาร์บอนครับ นะ คาร์บอนนะครับหมวกขาวสวยๆเลยงานโคตรแบบ VIP อ่ะ เนี่ยดู Spider ดูเนื้องาน เนื้องานเนื้องาน <laughs> หลุดโฟกัส โอเคชัดแล้ว Spider ยังดีไม่ค่อยได้ใช้ครับส่วนมากก็ เปิด test เบาๆแล้วก็แล้วนะ ตูดเงาสวยๆเลยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ทักไปที่เพจได้ inbox มานะครับ800นะครับคู่ละ800นะฮะ เป็นลำโพง8นิ้วนะครับสเปคคือ voice coil 35.5 มิล เป็นแม่เหล็กขนาด120นะครับ120แล้วก็เป็นแม่เหล็ก Y35 ด้วยนะครับแม่เหล็ก Y35 คืออะไรคือแรงดึงดูดแม่เหล็กที่แบบสูงแรงดึงดูดแบบมหาศาลนะครับคือค่าดึงดูดค่าแรงความเข้มของแม่เหล็กนั่นเองนะครับเป็นแม่เหล็ก Y35 นะฮะแล้วแม่เหล็กเนี่ยเป็นแม่เหล็กเต็มนะครับแทบจะชิดวอยอยู่แล้วแม่เหล็กเต็มไม่มีกวงนะครับน้ำหนักนี่คือแบบ ถือเนี่ยคือรู้เลยนะครับว่ามันเต็มจริงๆนะครับ แล้วทำไมช่างเปาไม่ใช้เองล่ะมันดีผมเล่น12นิ้วแล้ว8นิ้วผมไม่ได้ใช้ <laughs> เผื่อใครจะเอานะครับ คลิปนี้ผมมาขายของ <laughs> ไลฟ์นี้ผมมาขายของนะฮะเผื่อใครจะเอานะครับติดต่อทักมาที่ inbox ได้เลยนะครับ คู่ละ800นะครับ ผมว่ามันถูกมากแล้วนะคู่ละ800นี่คืองดต่อแล้วนะห้ามต่อแล้วนะต่อไม่ได้แล้วนะ งดต่อทันทีเลยนะครับคู่ละ800นะ จริงๆอ่ะ ใจผมอยากจะขายสัก1,100ด้วยซ้ำนะครับสวัสดีครับพี่พิชัยสวัสดีครับพี่พิชัยจันต้นสวัสดีครับ ใจจริงผมอยากจะขาย1,100นะครับสภาพมันใหม่มากเลยนะ ใหม่จริงๆนะครับ ไม่เคยโดนน้ำเลยนะครับ สวยนะครับความชื้นอะไรไม่เคยโดนเพราะผมห่อเก็บไว้ในซีลอย่างดีนะครับ คู่ละ800บาทนะครับผม สวยๆ โอ้ยวางก่อนหนัก โอเค คลิปนี้มาขายของ เผื่อใครสนใจนะครับ ทักมาเลย 800 บาท ผมมี 2 คู่นะ มี 2 คู่ เดี๋ยวใครเอา 2 คู่เดี๋ยวผมลดให้อีก พิเศษเดี๋ยวลดให้อีก ใครเอา 2 คู่นะ ผมมี 2 คู่ ใช้ 12 นิ้วแล้วไง อันนี้ก็ไม่ได้ใช้รกบ้าน ผมก็เลยจะเอามาแปลสภาพเป็นเงินนะครับ เอามาแปลสภาพเป็นเงิน นะครับ เป็นหน้าคาร์บอนนะฮะ หน้าคาร์บอนเสียงเป็นยังไง ใครอยากรู้อ่ะมาลองดูนะครับ เสียงไม่แพ้หน้ากระดาษเลยหน้าคาร์บอนกับหน้ากระดาษนี่แนวเสียงคนละแนวกัน แนวเสียงคนละแบบ แต่ คาร์บอนเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เสียงเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย เสียงใส คำร้องชัดเจนนะครับ มิติกว้างนะครับ เผื่อใครอยากลองนะ ตามนี้นะครับผม เป็นลำโพง Modify โดยคนไทยนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ไลฟ์หน้า เดี๋ยวผมมีคอร์สเบสนะครับ มานำเสนอ เดี๋ยวมาเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะครับ น่าจะอาทิตย์หน้าแหละวันพุธนะครับ เดี๋ยวรอชมกันคอร์สเบสนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ